สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้ยามเย็นค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะมารับชมนะบรรยากาศนะคะที่สวนบ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะเพื่อนจ๋าตอนนี้พระอาทิตย์นี่เริ่มตกดินแล้วตรงนี้มุมนี้มุมนี้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกๆคนพาเพื่อนๆมาทำอะไรคะแม่ก้อยคะแม่ก้อยวันนี้เราถมที่ดินค่ะถมตรง ทางเข้าค่ะเพื่อนๆจ๋า มันเป็นยังไงคะแม่ก้อยถมทำไมให้เพื่อนๆดูก่อน คือที่นาปกติอ่ะที่นาเราจะต่ำกว่าถนนเห็นไหมคะต่ำกว่าถนนหลักมากๆนี่ให้เพื่อนๆดูมุมนี้ถึงจะรู้เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย ก็จะเห็นไหมเอ่ยเนี่ยตรงนั้นนะคะเนี่ยลึกมากเลยอ่ะแบบโอ้โห หลายเมตรอยู่ค่ะนี่เราก็ถมตรงทางเข้าเพราะว่าทางเข้า ต่ำเกินไปอะค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอะก็จะเป็นดิน ดีอยู่ค่ะเพื่อนๆหน้าดินอยู่เนี่ยเห็นไหมคะนี่ ถมของเดิมจะเป็นแบบเล็กแล้วก็แบบแอน <laughs> แอนเหมือนเปเด็กเลยค่ะเพื่อนๆดีแล้วเราก็ถมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่สีน้ำตาลเหมือนกันนี่ค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถมกี่รถคะแม่ก้อยขาตรงนี้เราถม30 คันรถนะคะ รถละ300ค่ะเพื่อนๆนี่ ก็เป็นพ่อกุ้งนะพ่อกุ้งมาคุมตอนเขาถมที่นะคะแม่ก้อยไม่ได้มานะ แม่ก้อยก็อยู่บ้านนะคะแล้ววันนี้ตอนเย็นพ่อกุ้งก็เลยพาแม่ก้อยมาดูผลงานเนาะนี่ เราถมแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ความชันเพื่อนเห็นไหมนี่ตรงนี้นะคะ ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆคือตอนแรกแคบอ่ะคือเวลาพี่ๆน้องๆแม่ก้อยมาเนี่ยแบบว่าเป็นรถเก๋งอ่ะลงไม่ได้คือต่ำมากเป็นลักษณะทั่วไปของ เพื่อนๆหลายท่านที่มาทำที่นาเนาะคือถนนกับที่ต่ำมากแล้วก็จะลงมาแบบแอนๆเลย <laughs> เราก็เลยถมแล้วเพื่อนๆทุกคน ถมทางเข้าแล้วค่ะ แล้วก็ ค่อยๆทำเห็นไหมคะจุดตรงข้างหน้า <laughs> ทำประตูแบบเชิงสัญลักษณ์อ่ะแบบประหยัดอ่ะยังใช้ไม้มากั้นกันอยู่เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นแบบเป็น ประตูเหล็ก ต้องมาลงเสาอะค่ะเป็นประตูถาวรอยู่เพื่อนๆจ๋า นี่ สวัสดียามเย็นนะคะทุกๆคนนี่ถนนด้านหน้า นี่ โอ้มีรถผ่านด้วย นี่ บรรยากาศยามเย็นที่สวนค่ะเพื่อนจ๋า ตรงนี้30 คันรถก็ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนจ๋า รถละ300แล้วก็ค่าเกรดอีก คันละ50 บาทนะคะ รอบละคือพอหนึ่งคันเวลาเขาเทปุ๊บแล้วเขาก็มาเกรดดินให้เราก็50 บาทก็นับบวกไปนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ได้เวิ้งตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ จากเดิมจะแคบๆเพื่อนๆไม่กว้างอย่างนี้นะ คือแม่ก้อยก็จะไม่ถมไปชิดกับถนนนะคะเผื่อเขา อนาคตข้างหน้าเขามาถมที่หรือมา ทำแบบเสาไฟฟ้าเนาะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็ ตำหนักก็จะมีน้ำแห้งไปแล้ว ตรงนู้นมะขามเทศที่คุณยายมาสอยนะคะเนี่ยโอ้ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ มุมนี้จ้านี่สัญลักษณ์ที่นาแม่ก้อยเนาะ มีต้นตาลด้วยค่ะทุกๆคน พามาดูตรงนี้ก็ไถนาไปแล้ว2 รอบนะคะไถพรวน แบบไม่เผาฟางอะค่ะเพื่อนๆ เราไม่เผาฟางเนาะ ก็จะทำค่ะต้องเรียกไถกบแล้วก็มาราดรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์เจ้าปวกนะคะเพื่อนๆนี่เดินไปตรงนี้30 คันรถค่ะเพื่อนๆก็โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่อยๆทำไปนะคะแม่ก้อยจะแบบไม่ลงทุนเยอะ <laughs> เราค่อยๆทำไปค่ะพอทำไปปุ๊บเราก็จะเห็นปัญหานะว่าตรงนู้นตรงนี้เราควรปรับปรุงแก้ไขยังไงนะคะเพื่อนๆแล้วก็อีก30 คันรถตรงไหนคะแม่ก้อยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเรายืนกันอยู่ตรงไหนเราก็ยืนอยู่ตรงนะหัวสระค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ตรงนี้ นี่ที่เราถมใหม่ตรงนี้ค่ะสีแดงๆค่ะเพื่อนๆสวัสดียามเย็นนะคะทุกๆคน บรรยากาศดีๆตอนเย็นมาทำอะไรคะแม่ก้อยก็แบบเรามาให้อาหารคุณน้องหมาด้วยค่ะคุณน้องหมา4 ตัวเฝ้าสวน สวัสดีนะคะทุกๆคน โอ้ ตรงนี้ทุกคน ตรงนี้อีก30 คัน โอ้ ต่อจากชิ้นเดิมตรงนู้นที่แม่ก้อยทำปลูกมะม่วงปลูกมะนาวไว้น้องกิว สวัสดีเพื่อนๆหรือยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรบอกเพื่อนๆสิน้องไข่อะไร
ไข่ปิ้ง
น้องไข่ปิ้งน้องไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งไข่ปิ้งไข่ปิ้งโอ้คนนี้ใครคนนี้ใคร
ไข่เจียว
ไข่เจียวโอ้ไข่เจียวสีขาวนี่ไข่ปิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไข่เจียว สวัสดีค่ะอยู่ไข่ต้มค่ะอุ้ยเป็นตัวผู้ค่ะ
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งเป็นตัวผู้มันได้เลย
นี่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆอีก30 คันรถนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เพื่อนๆดู โอเคเพราะว่าเดิมเป็นยังไงคะแม่ก้อยคะเดิมเป็นคูเข้าไปค่ะเพื่อนๆเดิมเป็นคูเป็นร่องเข้าไปแล้วเราก็ถมต่อเนื่องให้ต่อจากชิ้นเดิมตรงนี้เพราะว่าโอเคเราปลูกต้นไม้ไปดินก็ดีมากนะคะเนี่ยตรงนี้ที่เรา ปลูกต้นไม้ไปกับคุณยายนะคะ ปลูกมะม่วงมะนาวไผ่ตรงลืมแล้งฝรั่งกิมจูนะคะเพื่อนๆจ๋าพูดไปยังไม่เห็นภาพค่ะแม่ก้อยตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดีมากๆเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้านในเนาะนี่กลับกล้องละกลับกล้องละ เราก็ได้พื้นที่เพิ่มค่ะเดิมมีแค่นี้ เหมือนน้อยนะเพื่อนๆแต่กว้างมากเลยนะเนี่ยเดิมเรามีชิ้นนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเดิมเรามีชิ้นนี้ ที่เราปลูกต้นไม้กันไปโอ้โหมะม่วงมะม่วงโอ้โหมะม่วงมะม่วงมะม่วง
ไข่ต้ม
นั่นๆ
ไข่ต้ม
ดูคุณน้องหมาน่ะดูจอมดื้อจอมดื้อน่ะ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 ไข่ต้มไข่ต้ม
โอ้ย ไข่ต้ม
นี่เพื่อนๆจ๋า
1 2
นั่น
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว บรรยากาศยามเย็นค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของแม่ก้อยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นที่สวนค่ะนี่แม่ก้อยก็มาเก็บภาพมาฝาก <laughs> พร้อมกับว่า วันนี้เราทำอะไรที่สวนนะคะเพื่อนๆนี่ แม่ก้อยพาเพื่อนๆขึ้นไปด้านบนดีกว่านี่ โอ้เนี่ยหน้าดินมากๆเลยให้ดูหน้าดินไหมเนี่ยจะมีฟางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ พี่กีพี่กาย <laughs> โอ้นี่ดูมุมนี้ยิ่งดูดีนั่นน่ะ
ไข่เจียว
อ๋อ
ไข่เจียว
<laughs> อีกตัวหนึ่งอยู่ไกลๆเลยเพื่อนๆ
ไข่เจียว
ไข่เจียวเหรอลูก
ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวมันนี่สิไข่
นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆต่อมาตรงนี้เลยอีก30 คันรถนี่ได้ประมาณอย่างนี้นะคะทุกคน ค่อยๆทำไปค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ขึ้นไปด้านนี้ขึ้นไปด้านนี้ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนี่ตรงนี้เลย
โอ้
เนี่ยของเดิมจะเป็นอย่างนี้เนี่ยของเดิมค่ะสีน้ำตาลค่ะเพื่อนๆนี่เราก็ถมเลยถมทับเลยเป็นร่องอย่างนี้นะคะ นี่
ไม่รู้สึกรักกั มากเลยสองตัวเนี่ย
โอ้สูงไหมสูงไหมโอ้สูงเนี่ย30 คันรถโอ้สูงสูงสูง นี่
สูงกว่านั้นอีกแบบตรงนั้น
ใช่ค่ะโอ้ให้เทียบจากครูด้านข้างกลับมาตรงจุดนี้
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวให้ครูดูครูด้านข้างค่ะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ โอ้บรรยากาศ <laughs> เราถ่ายวิดีโอเองเรายังรู้สึกชื่นใจเลยค่ะเพื่อนๆที่สวนจ้าบ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะที่นี่จังหวัดชัยภูมิค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่พี่โกกี พี่ไก่ไปแล้วพี่ไก่ไปแล้ว นั่นน่ะอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> นั่น
อยากกินปลากระป๋อง ปลา
<laughs> พี่โกกีบอกเพื่อนๆที่มีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวสีขาวนะคะ
เจียวนะคะ
อันนี้ตัวโยงๆนั่น
สีอะไร
สีอันนี้ไข่ต้มใช่ไหมลูก
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคอย่าเลียสิ อันนี้ไข่ตุ๋น
นั่น โอ้ ยอันนี้เบบีน่ารักสุดๆน้องๆเลยน้องอะไรคะ
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งไก่ปิ้ง อันนี้เขาเป็นพี่น้องกันเพื่อนๆคู่นี้นะ อ่ะเราก็มารีวิวที่สวนเรากันต่อ นี่ บรรยากาศดีๆค่ะเพื่อนๆก็ซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ นี่ ก็ที่ที่เราถมใหม่นี่เดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเย็นแล้ว แม่ก้อยก็มารีวิวเนาะวันนี้ที่สวนของเราทำอะไรนะคะเราก็มาถมที่เนาะตรงทางเข้าน่ะสวนตรงนู้นค่ะเพื่อนๆ ตรงนู้นนะคะ สีน้ำตาลน่ะตรงนู้นนะคะเดี๋ยวก็ต้องชี้เพื่อนๆดูตรงนู้นนะคะ ถมตรงนู้นแล้วก็ถมชิ้นนี้นะคะตรงนู้น30 คันรถนะคะแล้วก็ตรงนี้อีก30 คันรถ เป็น60 คันรถค่ะเพื่อนๆนี่ ความสุขเล็กๆที่บ้านเรานะคะทุกคน
เต้นโชว์
เป็นโชว์ตึงตะตึงตึงนั่น <laughs> ไก่ขอร้อง บรรยากาศยามเย็นที่สวนบ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะ ตอนเย็นๆเป็นยังไงคะแม่ก้อยที่สวนก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยค่ะทุกคนนะ <laughs> เสียงนกเสียงนกเสียงนกเสียงกาเตรียมกลับแล้วเพื่อนๆ
กลับแล้ว มันเย็นมาก
ตอนนี้เย็นมาก เริ่มเข้าร้อนแล้วน้องผิว <laughs> เดี๋ยวเราจะเตรียมกลับแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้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 
กำลังย่างก่อน
ตรงนี้ตรงนี้นี่พ่อกุ้งคุณมาน้อยอยู่ตรงนู้นเสร็จแล้วเตรียมเรียกให้เขาเฝ้าอยู่ตรงนู้นค่ะเพื่อนๆเวลาเราจะกลับบ้านเนาะเราก็บอกเขาจะกลับแล้วนะเขาก็ไม่ดื้อแล้วล่ะเขาก็ไม่ตามแล้วค่ะเพื่อนๆนี่
ถือไม้ตีมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ยังไม่ได้ลาเพื่อนๆเลย
อะไร
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมอะไรคะน้องเกียว อย่าลืมอะไรเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคนโอ้เรามีแขกรับเชิญมาด้วย
ไข่ต้ม ไข่ต้ม
ไข่ต้มบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ยไปก่อนค่ะ